สวัสดีทุกคนค่ะ ได้เวลาฤกษ์งามยามดีอย่างนี้นะคะ ก็อันดับแรกเลยยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านเข้าสู่ Crush Your Goals 1 และ Crush Your Goals 2 Crush Your Goal 1 สามารถเข้าเรียนได้เลยนะคะ หนังสือเนี่ยก็คงจะได้รับกันไปแล้วใช่ไหมคะ ขออภัยถ้าเกิดจัดส่งช้านะคะ หรืออยู่ต่างประเทศก็ดาวน์โหลด e-book ได้เลย ส่วน Crush Your Goal 2 กำลังจะได้เรียนเร็วนี้นะโพสต์บทเรียนวันที่ 15 มกราคมเป็นต้นไป แต่ไม่ได้หมายความว่าจะนั่งรอครูส้มอยู่เฉยๆ ให้เวลาผ่านไป นักเรียนที่ได้เอกสารแล้วในถึงตอนนี้นะคะ e-book เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโครงสร้างของ Crush Your Goal 2 มีอะไรบ้างครูส้มแบ่งให้เป็น 2 เล่มจัดเต็มเวอร์เล่มแรกนะคะ เล่มแรกเราไปดูหน้านี้ก่อนเลยก็คือ เป็นหน้าของคุณป้ายิ้มยิ้มเนี่ยนะคะ มีที่มาที่ไปนะคะดีไซน์ของเรานะคะ ก็จะเป็นคุณป้าที่มีความฝันเรื่องของเป็นเชฟนะคะ และสุดท้ายก็มีหนุ่มๆเข้ามานะคะ เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากเลย chapter 1เราจะไปทวนผันการผันกริยาเดี่ยวๆก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ตั้งแต่ chapter 1เลย จุดนี้ให้นักเรียนไปทำก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวครูส้มจะมาสอนพาเฉลยด้วย คือการฝึกผันกริยาที่ครูส้มมีมาให้วิ่งอ่ะถ้าเกิดวิ่งเป็นนิสัยคุณจะใช้คำว่า run กับ run เติม s แล้วแต่ประธานใช่ไหม I you we they run he she it runs จะวิ่ง I will run I'm going to run ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวจะมาฝึกสอนพาทวนอีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะมีเฉลยเป็นเล่มให้ด้วย แต่ครูยังไม่ปล่อยเฉลยไปทีเดียว แล้ว chapter 2 เป็นการผันกริยาลงไปในประโยคนะคะ เช่น อ่ะ เมื่อวานนี้เขียนจดหมายไปหาเพื่อนอะไรแบบนี้ โอ๊ยหนังเรื่องนี้ดูมาก่อนแล้ว เคยดูแล้ว เห็นไหมคะว่าเคย งั้นคุณก็เอาสิ่งที่อยู่ในวงเล็บเนี่ยไปผัน chapter 2 ยังง่ายอยู่เป็นการทวนแบบชิวๆมากเลย ส่วน chapter 3เนี่ยเป็นหนึ่งในเรื่องที่ต้องเน้นมากๆเลยนั่นก็คือเรื่องของอนุประโยคนะคะมันมีประโยคความซ้อนประโยคความรวมอะไรพวกเนี้ย อันนี้ครูส้มเพิ่มการอธิบายลงไปด้วย เพราะว่าเรื่องนี้อยากเน้นมากๆ พออธิบายเสร็จแล้วตามด้วยการแต่งประโยค เช่น หมาที่เห่าทั้งคืนเป็นของเพื่อนบ้านฉัน จริงๆเนี่ยจะพูดเป็นประโยคปกติก็คือหมา หมามันเป็นของเพื่อนบ้าน แต่เนี่ยคำว่าเห่าทั้งคืนเป็นสิ่งที่เป็นอนุประโยค อนุประโยคก็คือประโยคย่อย ที่มาขยายคำนามอีกทีหนึ่ง นักเรียนมันจะเป็นแบบนี้ S นะคะ ก็คือ that ที่แปลว่าที่บวก v บวกกริยาตัวหลักนั่นก็คือ S V เห็นไหมประธานกริยา แต่ตัวที่อยู่ไส้ใน เป็นอนุประโยค next ต่อไป mixed tenses โอ้โหอันนี้ก็คือสุดยอดมากเลย คือการเอา tense ทั้งหมดนะคะ มาทดสอบให้พวกเราใช้นะ ชื่อมันบอกอยู่แล้วเนาะ mix ก็คือเป็นการรวม tense นะจ๊ะ chapter 5 chapter 5 เป็นเรื่องของ modal verb ซึ่งส้มจะทำสรุปมาให้แล้วมาสอนพวกเรา ตามด้วยอะไร แต่งประโยคเยอะเวอร์พวกเรา อันนี้นะคะ สังเกตดูว่าในทุกๆประโยคนี้จะมีการใบ้คำศัพท์ไปให้ท้ายประโยค แต่อย่าเอาคำใบ้นี้ไปใช้แบบไม่แปลง แต่งประโยค full story ตรงนี้ขึ้นมาเป็น full story 1 นะคะ ชีวิตของป้ามะลิกับการสัมภาษณ์งานในฝัน การเรียนภาษาอังกฤษครั้งนี้จะได้เพลิน entertainment ไปในตัวเลยนะคะ ซึ่งครูส้มแบ่งออกเป็น chapter 6.1 นะคะ ก็คือมันจะมี 1 เป็นการสัมภาษณ์งานของป้ามะลินะคะ ตามด้วย full story 2 เป็นเรื่องของป้ามะลิ เป็นชีวิตคนคนเดียวแต่เป็นอีก chapter หนึ่งของคุณป้า เมื่อได้งานแล้วคุณป้ามะลิก็จะไป present งานครั้งใหญ่นะคะ ป้ามะลิจะได้เกิดแล้วเธอ chapter 8 นะคะ เรื่องที่ 3 ซึ่งเป็นของป้ามะลิเช่นกันป้ามะลิจะไปนอก แล้ว full story 4 คือป้ามะลิไปนอกเกิดอะไรขึ้นต้องเป็น 5 เนาะตรงนี้ และ chapter ที่ 10 นะคะ จริงๆต้องเป็น 6 เป็นเรื่องของการต้องเลือกคู่ครองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องเลือกคู่ครองดังนั้น เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วสิ่งที่เราจะต้องไปซ้อมมาก่อนก็คือฝึกแต่งประโยค คือคุณเข้าใจบางคนไม่มีเวลาที่จะไปทำมาก่อนใช่ไหม แต่อย่างไรซะคอนเทนต์นี้เป็นของคุณทั้งชีวิตนะคะ ดังนั้นก็ไม่ต้องกดดันตัวเองขนาดนั้น ปล่อยให้ครูส้มกดดันพอนะ โอเค แล้วหลังจากนั้นนี่คือเล่มเดียวนะเธอ Crush Your Goal Season 2 มีต่อเล่มที่ 2 นะคะ เล่มที่ 2 ตามที่สัญญากันไว้ว่า จะพาแต่งประโยคล้วนแบ่งตามสาขาอาชีพนะคะ ซึ่งก็มีตั้งแต่เรื่องของอาชีพแท็กซี่วิ่งไวนะคะ นักเรียนไปทำมาก่อนได้ หรือจะรอให้ครูส้มสอนไปพร้อมๆกันก็ได้นะ เป็นบทสนทนาระหว่างนักท่องเที่ยวและคนขับรถนะคะอาชีพที่ 2 ก็คือพนักงานต้อนรับที่โรงแรมมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอน ผู้จัดการโรงแรมนะคะ มีดราม่าเกิดขึ้นหน้างาน เจ้าของร้านอาหารนะคะ สรุปทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ได้จัดรวมไว้ตามนี้เลยในสารบัญที่ครูมีให้แบบนี้ พิมพ์เลข 8 ตามด้วย excited บอกหน่อยว่าอยู่ตื่นเต้นเราไม่ไหวแล้วค่ะ แล้วเจอกันนะคะ